เมื่อวานนี้ไปงานเปิดตัวของผลิตภัณฑ์ใหม่จาก La Roche-Posay นะคะ มี สอง ตัวด้วยกันนะคะ คือ Anthelios เอ็กซ์ แอล กับ Uvidia Aqua Fresh Gel นะคะ คือ สอง ตัวนี้จะเป็นกันแดดทั้งคู่นะคะ โดยที่พิมพ์เอามาลงไว้อย่างนี้นะคะ ข้างนี้จะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ คือตัว Aqua Fresh Gel นะคะ Uvidia เนื้อจะเป็นแบบมีความหนืดมากกว่านิดนึงนะคะ แต่เป็นเนื้อเจลนะ พอลงไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะดูฉ่ำๆนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ Anthelios เอ็กซ์ แอล นี่คือสำหรับแบบออกแดดจัดๆแรงๆเลยนะคะ เนื้อจะใสกว่ามากนะคะ แล้วก็เวลาทาไปแล้วเนี่ยน่าประหลาดใจเจ้าตัวนี้พอทาไปสักพักนึงนะคะ จะแห้งประหนึ่งแป้งเลยนะคะ สามารถจะลงแต่งหน้าได้ทันที อย่างวันนี้เนี่ยพิมก็ใช้ตัวนี้นะคะ เพื่อลงก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ ก็ถือว่าไม่มันเท่าตัวอื่นที่ใช้นะคะ ในช่วงนี้นะ คือวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้หน้าก็ไม่ได้โดนซับมันเลยเช่นกันนะคะถ้าคุณสังเกตเห็นยัง เห็นป่ะ ข้างนี้นะคะ จะดูแบบ matte matte ด้านๆนะคะ ส่วนข้างนี้ที่เป็น Uvidia เนี่ยจะดูชุ่มฉ่ำนะคะ เพราะอย่างที่ว่าแหละ ของเขาเป็น Aqua Fresh Gel อะไรประมาณนี้ สำหรับราคาขายนะคะ อันตัวที่เป็น Anthelios นี่คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ส่วน Aqua Fresh Gel นี่ราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาท หาสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาใหญ่ๆทั่วไปนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดแกะกันในวิดีโอคุณส่งมาว่าจะแกะอีกครั้งค่ะ